สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 18 มกราคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมครับวันนี้ให้หัวข้อเอาไว้ว่าหมดเวลาก้าวไกล เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ผักกาดหอมบอกว่าความมั่นใจในตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าอย่าทะนงตัวจนเกินไปก็แล้วกัน พรรคพลังประชารัฐ ชนะตัวเองแต่ว่าแพ้ประชาธิปัตย์ทั้งที่ชุมพร แล้วก็ที่สงขลาส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากความทะนงตัวของธรรมนัสพรหมเผ่านี่แหละครับ ความทะนงตัวซึ่งมีพื้นฐานจากความหลงผิดในตัวเองนี่ทำลายคนมามากแล้วนะครับที่บอกว่าพลังประชารัฐ ชนะตัวเองเนี่ยก็เพราะว่าได้คะแนนเพิ่มขึ้นจากการเลือกตั้งครั้งก่อน ดังนี้ครับที่ชุมพรเขต1การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2562 นะครับ คราวนั้น พลังประชารัฐได้ไป 32,219 คะแนน แต่พอเลือกตั้งซ่อมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยได้มา 32,229 คะแนนเพิ่มขึ้น 10 คะแนน ส่วนที่สงขลาเขต 6 เลือกตั้งเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2562 ได้มา 19,317 คะแนน แต่เลือกตั้งซ่อมคราวนี้ได้มา 40,531 คะแนนเรียกว่าได้คะแนนเพิ่มมากว่า 100% เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับแต่ก็ยังดีไม่พอเพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเขาทำได้ดีกว่า ทีนี้ถ้าจะมาวิเคราะห์ความพ่ายแพ้ของพลังประชารัฐนะครับจะพบว่ามาจากหลายสาเหตุด้วยกันที่มาบรรจบกันในช่วงที่มีการเลือกตั้งซ่อมพอดิบพอดีเลยทีเดียวนะครับแฟนคลับประชาธิปัตย์ที่รักลุงตู่ แล้วก็เคยกัดฟันเลือกพลังประชารัฐคราวนี้กลับไปเลือกประชาธิปัตย์เหมือนเดิมนี่เป็นปัจจัยหนึ่ง แล้วก็ยังตรงกับช่วงที่ธรรมนัสขาลงและลุงป้อมขาขวิดอีกต่างหากนะครับที่สำคัญคือการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการเลือกนายกนะครับเป็นเรื่องของพื้นที่เลือกตั้งล้วนๆประชาธิปัตย์จึงเข้าวินทั้งสองเขตเลือกตั้งนะครับ ทีนี้สำหรับประชาธิปัตย์เนี่ย นอกจากจะชนะตัวเองแล้วเนี่ยนะครับยังชนะทุกพรรคชนะทุกกระแสอีกต่างหาก เขต1ชุมพรเลือกตั้ง 24 มีนาคม 2562 ได้มาทั้งหมด 42,683 คะแนนแต่ว่าเลือกตั้งซ่อมคราวนี้ได้มา 48,981 คะแนนเพิ่มขึ้นมา 14% ส่วนที่เขต 6 สงขลาครับเดิมเนี่ยได้มา 465 คะแนน เลือกตั้งซ่อมคราวนี้ได้มา 45,576 คะแนน คะแนนนี้พุ่งพรวดขึ้นมาเลยนะครับ 60% ด้วยกัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับการชนะของประชาธิปัตย์ทั้งสองเขตนี่ไม่ถือว่าเป็นการชนะขาดนะครับธรรมนัสขาลงยังหายใจรดต้นคอการกลับมาใหม่ของประชาธิปัตย์อยู่แต่ว่าการเลือกตั้งชนะ1คะแนนเนี่ยมันมีความหมายต่างจากการแพ้1คะแนนแบบสุดขั้วกันเลยทีเดียวนะครับเพราะมันหมายถึงเก้าอี้สสในสภา ทีนี้พอเห็นผลการเลือกตั้งแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับฝ่ายประชาธิปัตย์เองก็น่าจะเครียดกว่าพลังประชารัฐนะครับโดยเฉพาะการเลือกตั้งสมัยหน้าซึ่งจะมีขึ้นอย่างช้าที่สุดคือ1ปีนับจากนี้ไปนะครับที่เครียดเนี่ยก็เพราะว่าการรักษาพื้นที่ภาคใต้เนี่ยจะกลายเป็นงานหินของประชาธิปัตย์ขึ้นมาทันทีทันใดนะครับ ครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดากับการพูดว่าประชาธิปัตย์ต้องรักษาฐานภาคใต้เอาไว้ให้ได้นะครับต้องไม่ลืมครับว่า ยุคหนึ่ง ที่นี่ที่ภาคใต้เนี่ยคือดินแดนที่ประชาธิปัตย์ส่งเสาไฟฟ้าลงสมัครสสก็สามารถชนะการเลือกตั้งได้แบบไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นัก และวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ การปราศัยหาเสียงของธรรมนัสที่บอกว่าต้องเลือกคนที่มีชาติตระกูลดีและต้องมีตังค์ คำปราศัยตรงนี้นะครับแทนที่จะฆ่าผู้สมัครสสของพรรคพลังประชารัฐกลับไม่มีผลสะเทือนเหมือนกับที่คาดหมายเอาไว้เลย ชัยชนะของประชาธิปัตย์ซ่อนความปราชัยเอาไว้ข้างหลังนะครับถ้าหากว่าประมาทคู่ต่อสู้ นี่แหละครับทุกพรรคก็คงจะเต็มที่แล้วนะครับโดยเฉพาะพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์แต่ก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่กับการเลือกตั้งซ่อมเป็นสนามเลือกตั้งที่สำคัญเสมอนะครับเพราะว่าทุกพรรคเนี่ยสามารถที่จะระดมคนของพรรคมาช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่มันจะต่างจากการเลือกตั้งทั่วไปที่เลือกตั้งพร้อมกันทุกเขตทั่วประเทศ การปราศัยใหญ่จึงเกิดเฉพาะจังหวัดที่หวังผลหรือว่าจังหวัดใหญ่ๆเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งซ่อมชุมพรเลือกตั้งซ่อมสงขลาถือว่าทั้งพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์ก็สู้กันเต็มแม็กแล้วนะครับและผลก็ออกมาอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ทีนี้ผลการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันบอกอะไรกับคนไทยบ้าง มันบอกอย่างนี้ครับ บอกว่าประชาธิปัตย์เนี่ยหมดยุคเลขาธิการพรรคแบบเสนัน แบบกำนันสุเทพแล้วนะครับมันจะเหมือนกับหมดแล้วเนี่ยก็หมดไปเลย ความดุดันในการเลือกตั้งก็เหมือนจะหมดตามไปด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพลังประชารัฐอยู่ในยุคขาลงของธรรมนัสรวมทั้งของบิ๊กป้อมความน่าเชื่อถือทางการเมืองของทั้งคู่เนี่ยแทบ จะไม่เป็นผลบวกกับการเลือกตั้งเลยด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นก็เป็นที่น่าประหลาดใจว่าทำไมคะแนนที่พลังประชารัฐได้มาเนี่ยถึงหายใจรดต้นคอประชาธิปัตย์ได้ขนาดนั้น ลองไปดูกลยุทธ์การวางแผนการเลือกตั้งของธรรมนัสนะครับจะยังคงเป็นเรื่องที่สร้างความกังวลให้กับพรรคประชาธิปัตย์ต่อไปโดยเฉพาะการเลือกตั้งครั้งหน้าอันนี้น่าสนใจนะครับ มีตัวช่วยหรือเปล่าหรือว่ามีเครื่องมืออะไรถึงทำให้พลังประชารัฐเนี่ยยังอยู่หัวแถวในภาคใต้อยู่ได้ คือวินาทีนี้ คนรักลุงตู่กับคนรักลุงป้อมและธรรมนัสเนี่ยก็เริ่มที่จะแยกกลุ่มกันอย่างชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับคนที่รักลุงตู่แต่ไม่ชอบลุงป้อมไม่ชอบธรรมนัสเขาก็กลับประชาธิปัตย์สิครับ ส่วนที่ชอบลุงป้อมชอบธรรมนัสยังอยู่กับพลังประชารัฐแต่คนใต้เนี่ย ยังชอบลุงป้อมกับธรรมนัสมากขนาดนี้เลยหรือชอบเพราะอะไร หรือว่าเรื่องนี้คือการบ้านของประชาธิปัตย์กันแน่เอาละเลือกตั้งใหญ่ถ้าหากว่า พลังประชารัฐยังชูลุงตู่เป็นนายกต่อไปในขณะที่ประชาธิปัตย์นำเสนอจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ลองคิดดูนะครับสนามเลือกตั้งภาคใต้นี่ก็คาดเดายากครับว่าใครจะเข้ามาแน่ สำหรับผลการเลือกตั้งซ่อมของพรรคก้าวไกลนะครับก็ถือเป็นประเด็นรองลงไปครับแต่ว่าความสนใจเนี่ยมันอยู่ในระดับ A+ หรือว่า A บวกเลยทีเดียวนะครับ เขต2ชุมพรไปดูเขตนี้ก่อนเดิมเนี่ยลงสมัครในนามพรรคอนาคตใหม่เลือกตั้ง 24 มีนาคม 2562 ได้มาทั้งหมด 1347 คะแนน รอบนี้ในนามของก้าวไกลครับเก็บมาได้ 3,520 คะแนนหายไปกว่า 60% อันนี้ชุมพรนะครับส่วนที่สงขลาเขต 6 ครับเลือกตั้ง 24 มีนาคม 2562 พรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้นได้มา 11,966 คะแนน รอบนี้กลายเป็นก้าวไกลได้มา 5,427 คะแนนหายไปกว่า 50% ด้วยกัน ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมันบอกอะไร เอาละลองติดตามกระแสคนรุ่นใหม่กันนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับกันว่ากระแสเขาแรงมากทีเดียวในโลกโซเชียลเนี่ยเรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงพีคสุดช่วงหนึ่งของคนรุ่นใหม่เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะการต่อต้านการรับพระราชทานปริญญาจากราชวงศ์ต่อต้านมาตรา 112 การต่อต้านรัฐบาล การโจมตีเรื่องของสินค้าราคาแพงแล้วก็อีกเยอะแยะไปหมด แต่มันกลับกลายเป็นว่าพื้นที่โซเชียลกับพื้นที่เลือกตั้งเนี่ยมันคนละอย่างกัน ของจริงคือกระดูกคนละเบอร์กันนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ได้มีอนาคตทางการเมืองในภาคใต้แน่นอนครับส่วนภาคอื่นยังต้องลุ้นโดยเฉพาะในกทมเดี๋ยว เลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่วันที่ 30 มกราคมนี้แหละครับ อาจจะชี้ชะตาพรรคที่สนับสนุนให้มีการยกเลิกมาตรา 112 ชี้ชะตาพรรคที่ต้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ชี้ชะตาพรรคที่ต้องการจะรื้อกองทัพ และก็ชี้ชะตาพรรคที่จะให้ปล่อยตัวแกนนำ3นิ้วทั้งหมดแบบไม่มีเงื่อนไข นี่แหละครับอีกครึ่งเดือนรู้กันครับ